วันนี้เป็นวันที่ทาง ชาวการศึกษาจังหวัดอ่างทองนะครับ ได้ ร่วมใจกันจัดงานกิจกรรมเพื่อ รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการ ป้องกันแล้วก็แก้ปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นเรื่องที่ ต้องขอบคุณตั้งแต่ท่านผู้ว่าการจังหวัด แล้วก็ทีมงานของจังหวัดอ่างทองทั้งหมดโดยเฉพาะฝ่ายการศึกษา ที่ทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องมา ตลอดแล้วก็ผมก็ได้เห็นหน้างานเนี่ยมาโดยตลอด แล้วก็มีความพยายามที่จะ ส่งเสริมกิจกรรมนี้ นะครับปีนี้เป็นปีที่ทางปปส.เองก็ได้ จัดกิจกรรมเป็นพิเศษ ด้วยก็อยากจะ มาเชิญชวนชาวอ่างทอง โดยเฉพาะน้องๆที่เป็นนักเรียนระดับ มัธยมศึกษานะครับแล้วก็ มัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็อาชีวะนะครับ ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ท่านเลขาธิการปปส.ได้ แล้วก็เริ่มให้รางวัลตั้งแต่ระดับอำเภอ จังหวัด ถึงระดับประเทศเลย ส่วนในส่วนของฝ่ายการศึกษาในกระทรวงศึกษาธิการ โดยท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ ท่าน รัฐมนตรีช่วยท่านสุรศักดิ์ตันเจริญวรกุล แล้วก็ทีมงานฝ่ายนโยบาย รวมถึง ผู้บริหารแท่งทุกแท่ง ท่านปลัด ท่าน เลขาธิการสปส.ท่านเลขาธิการชีวะ แล้วก็เลขาธิการสภาเนี่ยก็รณรงค์ร่วมกันให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ผ่านกระบวนการต่างๆนะครับซึ่ง ท่านศึกษาธิการจังหวัดจะเป็นแม่งานหลักในการเคลื่อนภาพนี้ของจังหวัดให้ ส่วนสพฐ.เราเนื่องจากมีเด็กในความดูแลเยอะเราก็ทำกิจกรรมนี้เป็นประจำแต่ว่าทีนี้ก็จะเพิ่มกระตุ้นเรื่องนี้เป็นพิเศษจนเด็กๆเราจะได้ร่วมกิจกรรมที่อย่างสนุกสนานขึ้นอยากให้เป็นกิจกรรมการรณรงค์ทำความเข้าใจป้องกันยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะยาบ้า เพราะยาบ้าเนี่ยตอนนี้พอสมองเสียเราไม่สามารถแก้ไขได้